น้องได้ฟัน
ฟันอีกเปล่า
ฟันดิ เอาฟันเขาเขาปล่อยมันปล่อยมัน ฟันฟัน
ได้ไหมเราเบิร์ด
บัดบัดยกไปทางนู้นยกไปทางนู้นไฟมันนี้แล้ว
อะ
เอายกเร็ว เผาเลย เอาไฟมา สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้นะครับผมเนี่ยมายังป่านะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาช่วงกลางวันซึ่งวันนี้เราจะมาห้างนบานนะ
ใช่ครับ
เราเนี่ยจะไปดู ผีโป่งข้างหรือว่าที่มันเนี่ยมาเล่นงานผมกับพี่เมาซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มากันแค่ คนเดียวนะผมก็มากับน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องบาสนะครับ
สวัสดีครับผมบาสเดินป่าพาหลอดครับ
ก็วันนี้นะครับผมกับน้องบาสเนี่ยเราจะเดินทางเข้าไปในห้างกันนะครับ พี เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่าช่วงกลางวันเนี่ยเราจะเจอเข้ากับอะไรหรือเปล่านะครับพวกผมก็ไม่มั่นใจนะครับก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมและน้องบาสเนี่ย เราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปเลยดีกว่านะบาสนะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยครับแล้วก่อนอื่นผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยครับ พี พี เอฟ ซี ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับไป ไปครับ
เครื่องไหน
วัดเสียงอะไร
อือหือ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
มึงเจอตัวปะ มาเยลโลลิอูข้อ ลีลีเลียวคนอ่ะ โย ลีภาษาของลิอู
ต้องขึ้นไปเหรอ
อ๋อ อะไรนะ
ต้องขึ้นไปเหรอ
มึงจะขึ้นไปเหรอ
เดี๋ยวแต่งดิ
ไม่รู้ว่ะ ห้างก็มันก็ชำรุดแล้วอะ
มึงดูนี่ดิ ผีเสื้อเขาสวยอะตัวพี่ข้า รอดูนะ
อืม
ดูรอบด้วย
เฮ้ยเท่ว่ะ
ไปแล้ว
ไปตามหามัน วันนั้นกูโดนเล่นงานกันตรงนี้แหละดีวันนั้นน้องเฟิร์สไม่มาด้วย ในด่านนี้บอกว่า
โอเคค่ะ
ที่ไหนวะเฟิร์สที่เองโดนเล่นงาน
ไอ้เฟิร์สไม่ได้มา
อ๋อ
มึงได้เอาไปแชงมาป่ะ
เอามา ทำอะไรวะ
จับได้เผาแม่งเลย
เสียงอยู่ข้างล่างอะ
มึงก่อไฟดิ
เดี๋ยวผมดูให้
หืมหืม
มันคือตัวอะไรวะ
นะ กูไม่รู้
ว่ากูเคยเอายางรัดมาทิ้งไว้แถวนี้นะ
ถือดิ ตัวอะไรวะเปิด ตอนนี้พวกผมก็ไม่รู้นะว่าในหลังป่านั่นนะคือตัวอะไร นะครับ มันอยู่ตรงนั้นอะ ตอนนี้น้องบาสก็จะก่อไฟนะ เพื่อเพื่อมันมาโจมตีเนี่ยเราจะได้ถือไฟ แบบ คุ้มครองตัวเองนะ วี เอฟ ซี เฮ้ย ออกมา
เจ๊ว่าชื่ออะไร เจ๊ เนี่ยสนอง
มันเหมือนกำลังจะ นกกาบ้านกร้อนปล่อยนกไอ้พวกนี้ออกมาก่อนวะบาส
นะ
นกกาบ้า นกของปีศาจอะ
อ๋อ
ออกมา แน่จริงออกมา ต้องผูโอเคอย่างนั้นยังนี่ ใส่เรือแน่บานเนี่ย แน่
มีอยู่ห้องพัก
สอง
เฮ้ย
แน่จริงมึงออกมา เฮ้ยบาส เจอแล้วเป็นเป็น เป็นตัวอะไรไม่รู้อะอยู่งั้นอะ ขามันยาวเบื้อยเลยว่ะ
ใช่ป่ะ
เออ มึงรีบก่อไฟดิ ไปเร็ว เกใจอ่ะ เจอพือเกใจเร็ว เพียงเดิมมูเชิงจิ ตอนนี้ผมก็ พูดมันจะเรียกให้มันออกมานะ
แรด
นะนะดินดินเจอไหม
Nhưng mà đốn nhiều khó phải.
เป็นสมิงข้างหรือเปล่า เกใจอ่ะ เกใจอ่ะเลยเหรอ บาย นู่น
เฟิร์สเจอเปล่าในกล้องอะ
ซูมเข้าไปเลยเฟิร์ส บาส สมิงวะ
สมิงเหรอ
เออ แน่จริงเข้ามา
ตี
มาแล้วครับ พี พี เอฟ ซี
มันมาแล้ว
เกิดมือลองลุ่มมือปเออมีปลองอยู่อ่ะ ว่าทูนะกายาบะ โลเออนะ เฟิร์สเฟิร์ส เอาถอยออกมาก่อน บาสมึงไหวใช่ไหม
อืม เผาเลยใช่ป่ะ
เผาเลย แล้วพวกกูจะคอยดูอยู่ห่างๆห่างๆแต่ห่วงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟิร์สเฟิร์สจะนั่งอยู่อีกแล้ว เมื่อมีเคพาดูพาดูนะ เกไอ เลย เฮ้ยเฮ้ย บาสบาสล้างมันเข้ากองไฟอย่างเดียว ล้างมันเข้ากองไฟอย่างเดียวมันกลัวไฟสมิงอะ มันก็ไม่กล้าเข้านะ
เบิร์ดมันไปแล้ว
มันกลัวไฟไง ไฟมันยังไม่ติดอีกเหรอ
เดี๋ยวก็ติด
ฟันเลยบาส ฟันแรงดิ ใจใจ ดองกองคูหน่อยเพียงโซ่ดูดูน่ะ ดองได้ฟัน
ฟันอีกเปล่า
ฟันดิ
อืมเจ็บไหม
ตายปะ
ไม่รู้เอามัดแขนเปล่า มัดแขนมันเปล่า
มันตายปะ
วันนั้นจะตายเราฟันแม่งไล่ทีเลย
ควรในริโอทางเยอะนะริโอทางเยอะ ชูเพียงเฉยๆสิ
กูมัดแขนเลยนะ
เดี๋ยวกูไปช่วย ชูเพียงเด้อบาตรายะ เพียงเด้อใหญ่ๆอะ อยู่แล้วใช่ไหม เผาเลยเผาเลย
เผาแม่งเลย มัดแขนก่อนดิ
เผาแม่งเลย
ฮะ
เผา
เผาเลยใช่ปะ
เออ ต้องเผาอย่างเดียว ได้ได้ โอ๊ย มัดแขนไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวมึงไม่ได้เผาตรงนี้เหรอ
เผาตรงนี้ไงอ๋อเดี๋ยวล้างมาเผาเลย เล่นก่อไฟให้เสร็จ
มึงเห็นปะกูฟันยับเลยอะ
ตอนนี้เราก็จะเผามันเลยนะ
เฮ้ยเบิร์ดเหมือนมันดิ้นว่ะ แต่มันไปไหนไม่ได้แน่แต่กูมัดขาไว้ด้วยเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องนี่มันเอาปืนใส่เลย ฟันได้เลยฟันเลย เอาเลยเออไฟไหม้ เผาแม่งเลย
พอแล้วมั้งกูว่า
มา
มึงยกไหน
ว่า เบอร์มีมันใช้ใจรู้ว่า
เร็วเบิร์ด เอาบัตรเขา
เผาปล่อยมันปล่อยมัน บันฟันเอาไม่ทันแล้วมันจะหนีแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห อะไรวะ มึงบอกมันตายแล้วไงโอ้กูฟันเขาไปไล่ทีเลย กองไฟไว้ พี เอฟ ซี เมื่อกี้คือเราตั้งกองไฟไม่ทันมันจะ พวกผมนึกว่ามันตายแล้วกะว่าจะลากไปอีกทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่เหีย
เดี๋ยว ใหญ่ เดี๋ยวไปเลย
มันไปไหนแล้วบัส
มันไปข้างบนแล้วอะ
ที่ผมเห็นวิ่งอยู่ข้างบนนั่น
ใช่ป่ะ
ใช่
อุ๊ยจะขาด เบิร์ดไปแล้วนู่นน่ะ เดี๋ยวเปล่า
ไหน
ไอ้เบิร์ดกล้องให้พี่ดิเธอเธอเธอ
ไหน
นู่นไง นู่นน่ะเออ
มันแอบอยู่ เฮ้ยมันมันแอบเหมือนมันแอบนะ
นู่นน่ะ มันแอบมัดตรงที่กูแบบอันนี้
มันแก้มัดอยู่เปล่า
เออ
เยียใจอ่ะ เอางี้เดี๋ยวกูกับน้องเฟิร์สจะไปซุ่มเชิงเหมือนพวกกูกลับแล้วอ่ะแต่ว่าเหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงอยู่คนเดียวเหมือนมันน่าจะแบบมึงคิดว่าเรา แบบถอยแล้วเรือมึงคนเดียวมันน่าจะกล้ามาเดี๋ยวกูจะลองซุ่มไปแอบกับน้องเฟิร์สนะบายกูกลับก่อนนะ ไปเฟิร์สเรากลับเลย
ผมกลับก่อนแล้วนะพี่
ไปเชิงเหมือนกลับก่อนนะพี่พี่
ผมก็ไฟไว้ก่อน
บายกูกลับแล้วนะ มึงไหวใช่เปล่า
ไหวไหว มาอีกแล้วเหรอ ทีนี้โดนกูเผาแน่
ตอนนี้น้องบาสก่อไฟน่าจะเผามันนะ มันมาแล้วไปไหนแล้ววะ
แน่จริงก็มาดิ
ไปไหนแล้ววะ เจอน้องบาสอยู่คนเดียว ได้ไงได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปช่วย เปิดจับเร็วๆเร็วๆ เผาเลยเผาเลยจะจะ
เบิร์ดเข้าไป
ตอนนี้พี่ผู้พี่เบิร์ดเขาได้เผาแล้ว
เข้าไปหน่อย
เราเนี่ย
ไปเบิร์ดใกล้
เบิร์ดเบิร์ดออกมา
ใช่มันดูเร็ว ได้แล้วเร็วเร็ว
อ๋อตรงนั้นนั่นแหละโอ้อยู่
ใกล้ไหมเราเบิร์ด
บัสบัสยกไปทางนู้นยกไปทางนู้นไฟมันนี่แล้ว
ฮะ เอายกเร็ว
เผาเลย เอาไฟมา
มึงปานตามเบิร์ด
เกี่ยวไฟเกี่ยวไฟ บัสเคลื่อนเข้ากองไฟ ใจใจ ใจกันนะ
เบิร์ด เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันนะ เบิร์ดได้เปล่าจับจับจับมือมัน
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่
โอ้ยเดินนะเมื่อเมื่อ
เฮ้ย อยู่เวคูอ้าวอ่ะ
อะไรวะบัส มึงไปจับมันนะ กูจะก่อไฟรอ ผมได้จะให้น้องบาสไปจับมัน เดี๋ยวย่างจะมาคุยนะ
หน่วยใหญ่
ตอนนี้บ้านไปดูแล้ว ระวังตัวนะเว้ย
เออไป มา
ฟันฟันมันอะ ไอไอไอเอาคูบ้องนะ
ไป
บาเพียงเพียงไอเอาคูบ้องนะเนื้อคูบ้องนะ
นั่นแหละ
เพียงไอเนื้อคูบ้องนะ ไอได้ไอได้ ไอ ไหวป่ะบาสมันทำไร ไอ ไอ ไอได้ บาสเป็นไรวะ เป็นไรให้ไปช่วยเปล่า
ไม่เป็นไร
ไอ้ครูบ้องนะ เฮ้ยบาสเฮ้ยถือดิ มันโดนจัดคอมันจัดคอน้องกู ไป
เบิร์ดทาย
เฮ้ยบาสคอมันเดือดไหลจับดิจับไว้จับไว้
เป็นไรบ้าง เออปล่อยเลย
จับไว้จับไว้ คอมันเลือดไหล
เป็นไรมาพี่
คอยบาสเลือดไหลเต็มเลย
คุยเดินนะเขาเจ๊
ขอไปก่อนมึงออกไปก่อนมึงออกไปก่อน
ไปไปไป
เฟิร์สมึงออกไปพักก่อน
เออเออ
กูจะลองไปดูดิ เออมึงอะมึงเอาอะไรมึงเอาใบเสื้อหม้อปะอุดแผลไปเลยไปรอยเคี้ยวลึกเลย มันไปไหนแล้ววะเฟิร์สออกมาเฮ้ย ไปไปไป เกใจอ่ะดูก่อน ไปไปดูอาการในบ้านก่อนเฟิร์สไปเราออกไปก่อน ดูอาการในบ้าน พวกพี่ครับผมขอขออย่าไปดูอาการน้องชายผมก่อนนะ การน้องชายผมแย่มากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าสมิงเนี่ยมันทำอะไรกับน้องแต่ผมเห็นเนี่ยเขาเข้าคือกัดคอทีแรกผมนึกว่าจะไม่อะไรไง เฟิร์สไป ตอนนี้เนี่ยผมกับน้องบาสนะบาสหนูคุบงนะเข้าไปกันนะ ตอนนี้ผมกับน้องบาสเราก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะตอนนี้ผมก็ได้เช็ดเลือดให้น้องบาสไปมั่งแล้ว
ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาข้างนอกกับ
นะครับพี่พีเอฟ
พี่เบิร์ดแล้วนะ
ซี เจอไหม ก็เลือดน้องบาสเนี่ยออกค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าผมเช็ดไปแล้วก็เอาใบเสื้อหมอบเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเดินออกไปหาใบเสื้อหมอบกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่จะปิดบาดแผลน้องบาสเพราะว่าตอนนี้อาการน้องบาสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเลือดไหลเลย
ใช่ครับ
เป็นรอยเคี้ยวของมันเลยนะเฟิร์นนะ เราก็ไม่รู้นะบาสนะว่ามันกัดโดนตรงเส้นเลือดใหญ่ หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราก็จะขอตัวเดินทางออกข้างนอกก่อนเดินอะไรอ่ะเพื่อที่ จะ ไปหาหมอนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมทั้งสามคนขออนุญาตเดินทางออกจากนอกพื้นที่กันก่อนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องบาสด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ เอฟ ซี